นะเปลี่ยนมาดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องดีๆคุณกายคุณชอบไหมทุเรียน
ครับ โอ้ชอบครับ
ชอบเหรอ
ชอบสิอร่อย
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราคนละทางกัน
เอาคุณไม่ชอบเหรอ
ไม่งั้นเราไปด้วยกันเดี๋ยวเราจะแย่งกัน
อ๋อเหรอฮะแหมนึกว่าแบบว่าไม่ชอบแล้วกลิ่นอะไรอย่างงี้
เพราะว่า โปรดปรานเหมือนกันทีนี้คุณผู้ชมคะเจ้าของวันเกิดค่ะเป็นเจ้าของสวนทุเรียนนะทีนี้วันเกิดตัดสินใจแจกทุเรียนเลย400
อ่า
กิโลกรัมค่ะโอ้โห อุ่นหนาฝาคั่งคนมาอวยพรวันเกิดแล้วก็กินทุเรียนฟรีกันด้วยค่ะนายใกล้รุ่งอินแก้วอายุ 46 ปีค่ะเป็นเจ้าของสวนทุเรียนเป็นพ่อค้าขายทุเรียนนะคะอยู่ที่ริมถนนสุขุมวิทขาเข้าเมืองตราดตรงข้ามแขวงทางหลวงตราดตำบลวังกระแจะอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดค่ะทั้งนายใกล้รุ่งภรรยาลูกสาวแล้วก็ทีมงานนี่ปอกทุเรียนโชว์แบบนี้
แล้วเนื้อน่ากิน
มีหลากหลายสายพันธุ์นะ
โอ้ดูสิแล้ว
หมอนทอง้
โอ ยครับ
ชะนีพวงมณีแบบนี้ค่ะแล้วก็เรียงรายแบบนี้แจกจ่ายให้กับใครที่ผ่านไปผ่านมาแล้วชอบทุเรียนอยากจะกินมากินฟรีไม่คิดเงินเลยเพราะว่าเป็นโอกาสวันเกิดครบรอบ 46 ปีนะคะเตรียมทุเรียนมาแจกจ่ายมากกว่า 150 ลูกน้ำหนักทั้งหมดเนี่ยกว่า 400 กิโลกรัมนะรวมราคาแล้วประมาณสัก 3-4 หมื่นบาทเลยนะคะ
ราคาก็สูงอยู่นะครับไม่ได้ว่าเล่นๆเลยอ่ะ
วันเกิดทั้งที1 ปีมีครั้งเดียว
แล้วแจกนี้ทุกปีเลยนะ
ใช่ค่ะ
พี่เขาบอกว่าเขาแจกทุกปีในช่วงวันเกิดเนี่ยนะครับแจกที่วัดห้วงพัฒนาถวายหลวงพ่อรวบรวมทุนและทุเรียนจากเพื่อนๆมาร่วมแจกด้วยดูสิครับมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่อิ่มเอมกันเลยครับนะอิ่มท้องอิ่มใจกันเลยจริงๆเนี่ยนะครับแจกมาตั้งหลายปีแล้วนะฮะแจกมาตั้งแต่ตอนงานวันเกิดท่านพระอาจารย์วัดห้วงพัฒนาตอนนี้ท่านมรณภาพไปแล้วก็เลยไม่ได้ไปแจกที่วัดก็เลยมาแจกตรงนี้ครับที่บ้าน
ค่ะ
ประชาชนก็ต้องมากินที่ร้านเท่านั้นนะบางคนบอกว่ามาแล้วเนี่ยใส่ถุงกลับบ้านได้ไหมให้คุณพ่อคุณแม่เอากลับไปกินที่บ้านไม่ได้นะคือมันต้องกินที่นี่เลยอ่ะต้องกินที่นี่ให้เสร็จเรียบร้อยเลย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะขายแล้วนะครับส่วนวันนี้ถ้าเกิดใครจะมาขอซื้อก็ไม่ขายนะคือให้กินฟรีแต่เงื่อนไขคือต้องกินที่ร้านเท่านั้นไปฟังเสียงเจ้าของสวนทุเรียนกันครับ
เออ ค่ะ
อาชีพเราทำทุเรียนผมก็จะแจกทุเรียนอย่างเดียวครับ
เป็นเจ้าของสวน
เป็นเจ้าของสวนด้วยแล้วก็รับซื้อในสวนด้วยครับ
มันมีความสุขไหม
มีครับมีมากมายมหาศาลเลย
หรอ
ครับไม่ต้องรวยไม่ต้องอะไรเลยแบบอยู่สบายๆฮะ
วันนี้เตรียมทุเรียนมาเท่าไหร่เนี่ย
เตรียมทุเรียนมาอยู่ประมาณ400กว่าโล วันนี้แค่หมดแต่ถ้ามาพรุ่งนี้ผมขายแล้วนะ <laughs>
แล้วกติกายังไงบ้างครับ
ที่มาเนี้ยกินฟรีไม่ให้เอากลับบ้านหมายถึงว่าขอเป็นลูกขอเป็นอะไรเงี้ยนะมันไม่พอกันแน่เราให้กินทุกคนมาได้กินหมดกินได้ทุกคนครับ
อิ่มเลย
เอาให้อิ่มเลย ครับเอาให้อิ่มครับผม
วันนี้
อยากกินเท่าไหร่มากินให้อิ่มเลยวันนี้นะพรุ่งนี้ขายแล้ว
แหมคุณปุ้มน่าจะมาเสนอข่าวนี้แต่เมื่อวานเพราะว่าเขาแจกวันนี้ใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยว
จะไปก็ไปไม่ทันแล้วสิ
ก็เมื่อวานยังไม่เป็นข่าวอะแล้วจะไปก่อนได้ยังไงคุณกาย
เอาเหรอ จดไว้เดี๋ยวปีหน้า
อ๋อเหรอ
18 เมษายนที่
เจอกันนะที่ตราด
ตำบลวังกระแจอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด
ค่ะ ทีนี้ไปถามชาวบ้านที่เขามากินทุเรียนนะกินอิ่มปุ๊บอวยพรค่ะอวยพรพี่ใกล้รุ่งนะขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปร่ำรวยเงินทองเด็กหลายคนมากับครอบครัวนะคะหรือว่ามากับญาติพี่น้องเนี่ยคุณผู้ชมมีความสุขทั้งผู้ให้มีความสุขทั้งผู้รับนะคะรวมถึงหลายคนเป็นแรงงานต่างด้าวมาอยู่แถวนั้นนะคะก็มารับทุเรียนกินด้วยใบหน้ายิ้มแย้มอิ่มเอมเลยทางพี่ใกล้รุ่งบอกว่าถ้าเกิดวันนี้แจกไม่หมดนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะแจกให้กับรถยนต์ที่ผ่านไปมาด้วย
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวจะไปโบกรถด้วยตัวเองเลย
ยัดเยียดเลยว่า
แต่คาดว่าน่าจะหมดแล้วล่ะ
หมดแล้วนะ400
นะ
กิโลกรัมแป๊บเดียวคนก็ไปกินกันเยอะแบบนี้นะครับ
คุณกายถ้าเกิดว่ากินแบบนี้คุณกายก็ต้องมีสัก10 โลแล้วล่ะ
อุ๊ยอย่ากินเยอะ
เหรอคะ
ไม่ได้ช่วงนี้อากาศร้อนด้วย
นิดหน่อย นิดหน่อยพอ
นะเตือนกันหน่อยแต่เก็บไว้กลับจะเอากลับบ้านก็ไม่ได้อีกสิเอาไม่ได้กะว่ากินพรุ่งนี้ต่ออะไรเงี้ยนะครับเอาพูดถึงทุเรียนคุณผู้ชมครับที่เป็นเรื่องน้ำใจที่หยิบยื่นให้กับคนในสังคมนะครับอย่างที่พี่เขาบอกว่าไม่ต้องรวยล้นฟ้าก็สามารถมีน้ำใจแบ่งปันมอบรอยยิ้มให้กับกันและกันได้พูดถึงทุเรียนเนี่ยก็มีหลวงพี่คนหนึ่งเหมือนกันต้องเป็นหลวงพี่รูปหนึ่งครับอยู่ที่จังหวัดตราดเหมือนกันเลยเมื่อสักครู่เนี่ยที่อำเภอเขาสมิงใช่ไหมครับขยับมาที่อำเภอบ่อไร่ครับคุณผู้ชมหลวงพี่
ค่ะ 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 โอ้โห
ทำอะไรครับ
ปีนขึ้นต้นทุเรียนเหรอคะ
ขึ้น ปีนต้นทุเรียนสอนน้องๆเด็กๆเยาวชนว่าเวลาไปเก็บทุเรียนเนี่ยต้องทำยังไงตัดทุเรียนยังไงดูสังเกตเคาะเคาะดูว่าเอ๊ะทุเรียนอ่อนหรือเปล่า ให้ความรู้เด็กและเยาวชนครับคุณปุ้ม
โอ้โหเรียกว่า จีวรไม่เป็นปัญหา
ไม่เป็นปัญหาเนี่ยครับดูที่โอ้โห
ในการปีนเนี่ย เป็นวิทยาทานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หลวงพี่ท่านนี้ชื่อว่าพระสิงห์อายุ32 ปีค่ะเป็นพระลูกวัดหนองแฟบตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนี่แหละพระสิงห์บอกว่านี่ทุเรียนนะความสูง 2-3 เมตรนะหรือว่า10 เมตรเนี่ยก็ยังปีนได้เนี่ยอยากจะให้ดูนะไม่ว่าจะเป็นการโยนการรับการตัดการเคาะฟังเสียงแล้วก็สาธิตให้ดูพระสิงห์บอกว่าทีมตัดทุเรียนทุกวันนี้คือบางทีมเนี่ยเป็นเยาวชน
ครับ
อาจจะยังไม่คล่องหรือว่ายังฟังเสียงการเคาะทุเรียนเนี่ยยังฟังไม่ออกนี่ทุเรียนแก่หรือว่าทุเรียนอ่อนดูหนามทุเรียนเนี่ยดูกันเป็นไหม
อืม ครับ
ดูงวงทุเรียนเนี่ยดูเป็นหรือเปล่าหรือแม้แต่สีทุเรียนสีทุเรียนบอกได้นะ
อืม ครับ
ว่าทุเรียนแก่หรือว่าทุเรียนอ่อนตัดได้หรือยัง
อืม เออ นี่อย่างเราเองไม่รู้นะคุณปุ้มกับผมเองไม่รู้รู้อย่างเดียวคือวิธีการกินฮะกินอย่างเดียวเลยที่ถนัดเนี่ยนะครับซึ่งพอมาฟังถึงตรงนี้เนี่ยคนก็สงสัยเหมือนกันนะว่าเอ๊ะพระสิงห์ทำไมถึงมีประสบการณ์เหรอทำไมถึงมีความเชี่ยวชาญเรื่องนี้พระสิงห์บอกว่าเคยเป็นผู้รับเหมาตัดทุเรียนมาก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ
มากว่า9 ปีแล้วครับก่อนจะมาบวชเป็นพระเสียอีกนะครับแต่ก่อนเนี่ยรายได้ดีครับวันละ 3-4,000 บาทแล้วเป็นมือตัดเลยนะครับมีความแม่นยำตัดทุเรียนไม่เคยพลาดครับคุณภาพทุกลูกจนเป็นที่เชื่อถือของเกษตรกรชาวสวนและก็ผู้รับเหมาซื้อทุเรียนด้วยแล้วยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงของการตัดทุเรียนส่งขาย
ค่ะ
ก็พระสิงห์เองเป็นห่วงไงคือบางทีเหมือนกับเด็กหาเวลา
อืม
ว่างตรงนี้ไปสร้างรายได้ใช่ไหมครับไปตัดทุเรียนไปเลือกทุเรียนแบบนี้ก็อยากจะให้ความรู้แบ่งปันประสบการณ์นะก็มาถ่ายทอดความรู้ให้กับน้องๆเยาวชนได้ศึกษาเรียนรู้แล้วก็สอนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ สนับสนุนนะคะทำอะไรที่ดีเนี่ยเป็นการหารายได้พิเศษเนี่ยสนับสนุนส่งเสริมแต่ว่าทางพระสิงห์ก็บอกว่าอ้าวให้ข้อมูลที่ถูกต้องนะทำไปเนี่ยจะได้ทำได้ดีทำได้เต็มที่
ครับ